ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ฟีฟ่า ร้อยสาม นะครับ กับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแผนโคตรโหดกระเทียมดองครับผม โคตรโหดกระเทียมดอง เป็นแผนที่ผมใช้เล่นจากดาวเงินจนถึงดาวทอง A คือเล่นไปทั้งหมดอะ ประมาณ สี่สิบกว่าเกม แล้วก็นี่นะครับผลที่ได้ก็เกือบประมาณเกือบ สี่สิบ เกมอ้าวสี่สิบ เกมอะใช่ ใช่แล้ว เพราะว่าผมเริ่มจาก ดาวดาวเงินดาวเงิน C คือตอนนั้นเป็นต้องเล่น ห้า แมตช์ถึงจะขึ้นได้ใช่ไหม และผมเล่นไปครบ ห้า แมตช์แพ้ไปนัดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณดาวทอง B ดาวเงิน B เออดาวเงิน B ใช่ ดาวเงิน B แล้ว จากนั้นผมก็เล่นทุกนัดทุกนัดทุกนัดสอบจนถึงดาวทอง A แล้วแต่ละนัดนี่คือแบบ ส่วนใหญ่ผมชนะรวดหมดเลยนะ ชนะรวดจนถึง จนถึงดาวทอง B ดาวทอง B B เก้าเก้า อ่ะ แล้วแพ้ไปนัดหนึ่ง แล้วก็ชนะอีกสองนัดก็ขึ้นดาวทอง A เลย และผมวันนี้ผมมาเล่นอีก เล่นไปอีกเจ็ดนัด ก็ขึ้นไปจนถึงร้อยเลยนะฮะ โอเคนะ ถ้าเกิดว่า คือมันโหดจริงๆอะคือแบบแผนนี้มัน สุดๆอะคือผมเล่นแบบ เห็นไหม สุดๆไหมฮะ เลเจนด์โอ้เฮียแพ้ไปสิบห้า เล่นไปสี่สิบนัด แพ้ไปสิบห้านะฮะ ก็มีแพ้บ้างชนะชนะบ้างแพ้บ้างนะ คือเมื่อกี้ก็แพ้ไปเหมือนกัน คือแบบเจอระดับพี่โหดๆเขาเนี่ย พวกเนี้ย โอ้โห พี่เขาแบบสุดๆอะ คือแบบมันมันยากที่จะสู้ได้ แต่ว่าบางคนผมก็สู้ได้นะ และตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ ยี่สิบแปด ของประเทศนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ประเทศนะย้ำนะ สุดยอดไหมฮะ แผนนี้ถ้าคุณเอาไปลองใช้ดูดีๆ แล้วก็ ไม่ธรรมดาครับผม ลองดูเลย ฮะ มันโหดจริงๆนะ แล้วมูลค่าทีมที่ผมจะบอกนะฮะ ดู แค่ เก้าร้อยห้าสิบห้า เอ็ม เอง เก้าร้อยห้าสิบห้า เอ็ม แถมอีโกอิน ผมไม่ใช้ด้วยนะ ผมไม่ได้ใช้อีโกอินเลย ผมใช้นักเตะตัวธรรมดาธรรมดา ลองเล่นแบบนักเตะแบบห่วยๆดู มันก็เล่นได้ จริงๆ คือแบบผมเล่น ผมรู้สึกว่าผมเล่นนักเตะห่วยๆ เข้ามากกว่านักเตะเทพอีกนะ จริงๆนะ แบบอย่างอีโกอิน อย่าง ลาสัน เฮสโป ไอ้พวกเนี้ย ผมไม่ชอบเลย คือมันเล่นเล่นดีอะจริง แต่ ไม่ใช่สไตล์ตัวเองอะ เออ มันก็แปลกเหมือนกันนะ ฮะ วันนี้ขอพูดยาวนิดนึงนะ เพราะว่าคือ ประสบผลสำเร็จแล้วกับชีวิตของตัวเองนะ คือตอนเนี้ยได้ดาวทอง A แล้ว แล้วมันเป็นสิ่งที่ รู้สึกว่า ผมประทับใจมาก แล้วก็แถมอยู่ดาวทอง A ตอนแรกผมว่าผมจะไม่เล่นแล้ว ผมจะปล่อยไปเลย แล้ววันเนี้ยลองมาเล่นอีกทีนึง คือเจอแบบคนเทพๆแล้วดันชนะเขาอย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดเลย ผมรู้สึกว่า พระเจ้าอะไรมันเจอขนาดนี้นะฮะ โอเค เรามาดูแผนกันดีกว่านะฮะ โม้เยอะวันนี้ นี่สำหรับหน้าตาแผนเราวันนี้นะ เป็นแผนแบบนี้นะฮะ ผมใช้เกียสลิงกับโทนี่นะ คือบางทีเนี่ย คือตอนแรกๆอ่ะ ตอนที่ผมอยู่ดาวเงินอ่ะ ผมเล่นแบบสไตล์เปิดโหม่งได้ ตอนที่ผมจะรีวิวไว้เมื่อคืนนี่แหละ ผมเล่นสไตล์เปิดโหม่งได้ แต่ว่าผมขึ้นดาวทองแล้ว รู้สึกว่าเปิดลูกเปิดหม่งในกองหลังเขาเคลียร์ทิ้งหมดเลย ไม่มีไม่ค่อยมีลูกหม่งให้เห็นเลย นานๆจะแบบหลุดเดี่ยวจริงๆแล้วผมเปิดให้เขาหม่งกันได้ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นลูก ลูกยิงไกล จากพวกบอทแมร์มาติด สองสองคนเนี่ยจากเคียสลิงเนี่ยเคียสลิงเป็นนักเตะที่หาช่องดีมากเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าซื้อมาเปิดหม่งเฉยๆแหละแต่เล่นไปเล่นมาผมลองใช้ใช้เล่นแบบบอลเท้าดูอะ โอ้โหแต่มันแบบสุดยอดเลยครับผมแนะนำสองคนนี้เลยนะฮะมูลค่าทีมไม่ถึงพัน เอ็ม นะบอกตรงๆเลย นะไอ้ไอ้กัวอินกับโทนี่โทนี่โค้ดเปเป้พวกนี้ไม่ได้ใช้เลยคาโมโชก็ไม่ได้ใช้นะฮะเนี่ยผมใช้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงไอ้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ จาก พวกนี้นะฮะแล้วก็ที่ผมซื้อมาเล่นเมื่อไม่นานนี้คืออังเคลดิมาเรียนะฮะ ก็มันก็เล่นดีแต่แล้วตอนที่ผมเล่นผมไม่ได้อัพเลเวลแบบนี้ด้วยนะคือผมเล่นแค่เลเวลสิบสามก็เล่นโหดแล้วนะฮะแบบอังเคลดิมาเรียนะฮะมันก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับแผนนี้ลูกสันลูกรับนะเป็นประมาณนี้นะฮะ ผมไม่ลงสุดนะบางตัว ผมให้สมอลลิงลงสุดแล้วโซแคมเบลเป็นตัวออกไปมงครับเพราะว่ามันหมุนบอลดีนะโซแคมเบลผมแนะนำเลยนะบวกหนึ่งพอแล้วบวกหนึ่งพอไม่ต้องบวกอะไรเยอะแยะเก็บตังค์ไว้ซื้อพวกตำนานดีกว่านะฮะ บวกสักหนึ่งนี่ก็โอเคแล้วนะฮะ อยู่ที่ฝีมือทั้งนั้นนะเพราะว่า มันไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับราคา คุณต้องฝึกฝนเยอะๆครับผมได้แน่นอนครับ เมื่อวานนี้ตอนแรกๆผมว่าจะแบบ ฝีมือทำไมทำไมฝีมือเราตกผมก็เลยไปหมดฝึกซ้อมแล้วก็ไปลองหัดเล่นท่าดูเออใจเย็นขึ้นแล้วก็แบบ เออมันดูดีมันดีขึ้นอ่ะแล้วผมก็มาเล่นแรงแล้ว ดูครับผลประสบผลสำเร็จไหมฮะดาวทอง เอ เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ยี่สิบกว่าๆใช่ไหมเมื่อกี้ยี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบหก ยี่สิบสามไปแหละ นะฮะคุณลองเล่นดูตามบทตามผมนะต้องฝึกซ้อมเยอะๆนะครับแล้วก็ขยันซ้อม คุณจะได้แน่นอนและอีกไม่นานนะผมจะทำคลิป สอนวิธีการเล่นในระดับดาวทอง ในหนึ่งร้อยอันดับแรกก็คือผมมาติดหนึ่งร้อยอันดับ แน่นอนอะตอนเนี้ยนะฮะตอนนี้อยู่อยู่ในหนึ่งร้อยอันดับแรกถ้าเกิดว่าพี่เขาไม่เล่นไม่เล่นกันเยอะแยะนะผมก็อาจจะเล่นต่อก็ได้นะเพราะว่าช่วงนี้ก็กะว่าจะทำเทคนิคต่างๆให้คุณ ลองเล่นตามดูนะฮะก็นะก็ลองฟังลองลองฟังที่ผมพูดในคลิปนี้หน่อยนะฮะ ผมก็ลืมเกริ่นตั้งแต่แรกนะฮะโอเค ก็สำหรับนักเตะอย่างติโบกูตวงถ้าผมเป็นแนะนำนะถ้าผมแนะนำนะอยากใช้เอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์มากเลยนะฮะ ส่วนแบ็กนักเตะผมบอกเลยว่าตัวสูงเนี่ยได้ได้ผลจริงครับคือว่าเวลาเขาแบบ บุกมาทางริมเส้นเงี้ยเปิดบอลมาโห พวกนี้เก็บกินหมดเก็บกินหมดเลย ไม่มีไม่มีโดนลูกโหม่งเลยเนี่ยครับผมแก้แก้ไขปัญหาที่ผมที่ผมเคยประสบมาก็คือผมโดนลูกเตะมุมมาเยอะมากคือแบบ เออไม่ใช่ลูกเตะมุมลูกแบบออกมาข้างๆเงี้ยเปิดมาปุ๊บ ออกมาข้างๆเงี้ย เปิดมาปุ๊บ อืม สมมติว่าตรงนี้เป็น มาเซโลตอนนั้นอะเปิดมาปุ๊บมาเซโลหม่งไม่ชนะ ก็เสียประตูจากลูกนั้นไปแล้วก็แพ้ยาวๆ คือไม่ไม่เคยปรับปรุงตัวเองเลย และพอผมมาปรับปรุงตัวเองเมื่อวาน เมื่อวานย้ำเมื่อวานนะฮะ ย้ำเมื่อวาน ผม ก็ ซื้อมาคอสโลโฮมา แทนมาเซโล นะแล้วก็เพิ่มกองความสูงกองหลังเป็นร้อยเก้าสิบเกือบร้อยเก้าสิบ up ทั้งนั้นอะสมอลลิงกับแคมเบล แล้วลูกตั้งลูกตั้งเตะ ลูกเตะมุมเนี้ย ผมแทบจะไม่เสียเลย คือเสียกันแบบ คือแบบลูกมันโค้งจริงๆ แล้วแบบ เขาหม่งได้ ถ้าบอดหม่งแข่งกันจริงๆอะสู้กองหลังผมไม่ได้สักคน จริงๆนะฮะ แต่แต่ละคนนี่คือมาติดนี่ร้อยเก้าสิบ up บัตแมนที่ลงไปช่วยหม่งเนี่ยโทนี่กับเคียสลิงลงไปช่วยหม่งก็มี ฮะแล้วผู้รักษาประตูผมมันตัวสูงด้วย แล้ว ยิ่งหม่งห่างเท่าไหร่มันก็ยิ่งถึงอะ ถ้าหม่งใกล้ๆไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะ แต่ส่วนใหญ่มันจะหม่งห่างไง เพราะว่า ถ้าหม่งถ้าเปิดมาใกล้ๆแล้วกูตัวมันจะออกไปเก็บกินหมดเลย มันจะกดโกออกไปแล้วไปรับบอลนะฮะ โอเค ก็แนะนำตามนี้นะฮะ ผมหานักเตะที่ดีที่สุดก็ได้มาเท่านี้ละฮะ บอทแมร์ สาเหตุที่ผมเอามาคอร์โลโฮบวกสองคือ ตอนนั้นมันไม่มีบวกหนึ่งนะ ก็เลยซื้อบวกสองมานะฮะ มาติด ผมแนะนำเป็นกาโมโชนะ กาโมโชเล่นดีมากเลยนะ ว่าจะรีวิวอยู่ แต่ว่ากองหลังมันรีวิวยาก ก็แค่แค่คุยก็น่าจะแค่คุยประสบการณ์แล้วประสบการณ์ให้ฟังก็น่าจะดีนะผมว่า โอเค นะฮะ แล้วก็ปีกต้องจี๊ดมากนะครับ ต้องจี๊ด ปีกต้องจี๊ดครับผม แล้วก็ต้องยิงไกลดีด้วย จี๊ดยิงไกล อะไรประมาณนี้ต้องยิงไกลดีอ่ะคลิเวอรี่เหมือนจะยิงไกลไม่ดีแต่ไปเล่นจริงๆมันยิงไกลดีนะ มีมาเรียด้วยนะฮะ เร็วมากครับผม ปีกผมแต่ละคน เป็นซื้อซื้อมาเล่นงานนี้โดยเฉพาะสำหรับดาวทอง A ได้จริงด้วย โหดจริงๆแล้วผมชอบมากสองตัวเนี้ย และแต่ผมชื่นชอบนะ ใครบอกว่าดิบารี่กับดิมาเรียมันกาก มันไม่กากนะเล่นดีๆก็คุณแบบมันขึ้นระดับดาวทอง A ได้เลยเอา ตรงๆนะ เออ อย่าว่าไปอย่าว่าไปเล่นไปคือมันไม่ธรรมดาครับสองคนเนี้ย คือนักเตะไม่จำเป็นต้องดีทั้งทุกตัวก็ได้แต่ขอ ขออย่างหนึ่งคือคุณต้องรู้สไตล์ของตัวเอง ว่าสไตล์ของคุณมันเป็นยังไง และ คุณก็เอานักเตะคนนั้นอะไปตอบสนองความต้องการของคุณความสไตล์ของคุณอะ แล้วมันจะเล่นดีขึ้นเอง คุณไม่ต้องเก็บตังค์ซื้อพวกนักเตะแบบเออไอ้นี่แม่งดีลูกุลลิตอย่างเงี้ย ผมลองเล่นลูกุลลิตคือผมมี วี ไอ พี ตอนนี้ไง ตอนแรกผมคิดว่าลูกุลลิตแม่งดีมากดีมากๆแน่ๆ ซี เอ็ม ดีมากๆแน่ๆแต่เล่นไปเล่นมา ผมว่าบอทแมนมันยังดีกว่าลูกุลลิตอีกนะ คือสำหรับสไตล์การเล่นของผมเนี่ย คือแบบ ก็ค่อยๆไปใช่ไหม แต่ลูกุลลิตมันคือแบบมันค่อยๆไปได้แต่ว่าแบบ มันตัวบางแล้วก็โดนแย่งบอลง่ายไปหน่อยนะผมว่าบางทีนะสำหรับลูกุลลิตนะ ผมได้ได้โอกาสเล่นของมันหนึ่งสามครั้งประมาณสามครั้งหรือสี่ครั้งนี่แหละเมื่อวานเนี่ยได้บ่อยอยู่เหมือนกันพอตกใจหัวดีใจเลยได้ลูกุลลิตโอ้โห ประทับใจ ที่ไหนได้ไม่ไม่ค่อยดีเลย ถึงกับบางเกมอะผมต้องเปลี่ยนบางเกมผมต้องเปลี่ยนบอทแมร์ไอผมต้องเปลี่ยนลูกุลลิตเอาบอทแมร์ลงมาแทนอ่ะโอ้คิดดู มันจริงๆครับคือมันต้องดูสไตล์ตัวเอง ดูสไตล์ของตนเองให้รู้อ่ะ นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะแยกทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนกองหน้าผมก็เคียสลิงกับโทนี่ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าคลิปก่อนๆนี่เคยทำมาแล้วนะฮะ แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะผมจะพูดก็ได้แล้วกันนะฮะผมจะพูดก็ได้นะฮะ แนะนำปีกต้องเป็นตัวเร็วๆนะ ไอ้พวกนี้ต้องตัวสูงๆ แล้วก็ ถ้าอยากให้ดีมี power header ด้วยนะฮะ ผมแนะนำนักเตะทุกคนในทีมต้องมี power header จะดีมากครับผม แต่ว่าปีกไม่จำเป็นก็ได้ คือว่า มันเป็นตัวต้องเร็ว ส่วนใหญ่มันไม่มีฮะ และกองหน้าผมก็มี power header ทุกคนนะผมเคียสลิงโทนี่ ปัตแม่ก็ไม่มีนะ มาติดไม่มี แต่ว่ามีความมีความสูง คือผมหานักเตะที่มี power header ไม่ได้ฮะ เพราะว่า มันมีอยู่ มันมีเป็นตำนานอะไรเงี้ย มันก็ เจ้าช่วย เอาเหอะ เอาแค่นี้ก็ได้ ขอแค่ตัวสูงก็พอ ก็ได้มาตามนี้นะครับ โอเค มาดูแท็กติกของแผนดีกว่านะฮะ เอาลูกศรลูกรับนะ เมื่อกี้ดูไปแล้ว โอเคนะครับ กามอโชนี่เล่นดีนะ ลองเอามาแทนบอทแมร์กับมาติดก็เล่นได้เหมือนกันทั้งคู่เลย เล่นทั้ง ซี เอ็ม ทั้ง ซี ดี เอ็ม นะฮะสำหรับ กามอโชนะเล่นดีนะฮะ แนะนำเลยนะครับกามอโช คือผม คือต้องศึกษาตัวเองด้วย ตอนแรกๆผมว่าผมจะซื้อนักเตะมั่วแหลกเลย เอออันนี้แม่ง stat ดีก็ซื้อมาเล่นไม่ได้นะ ผมลองไป ผมแพ้ไปประมาณ สาม สี่ สาม ห้า เกมติดติดกันแล้วผม ลองดูคลิปของตนเอง คลิปเก่าๆที่ผมเคยเล่นไปอย่างเงี้ย ว่าผมพลาดตรงไหนไม่ดีตรงไหนนักเตะเรา มันมันแย่ตรงไหนผมก็ซื้อนักเตะตรงนั้นมาตอบสนอง เนี่ยนะครับ คือแนวทางการเล่นง่ายๆเลยสำหรับดาวทองเอ รู้ปัญหาของตนเองแล้วก็แก้ไขปัญหาของตนเอง นี่แหละฮะกุญแจสำคัญของดาวทอง เอ นะครับ โอเคนะฮะ เรามาดู เทคนิคกันดีกว่าครับเป็นประมาณนี้นะครับ เทคนิคที่ผมที่ผมเล่นนะคือนี่เลย คือแบบ ผมถนัดลูกสั้นมาก ถนัดลูกสั้นมาก แล้วก็ตำแหน่งเป็นอิสระ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นลูกยาวก็เล่นได้นะโยนยาวอ่ะไม่จำเป็นต้องแผนเหมือนกันเดียๆนะฮะ คือแบบคุณต้องเล่นสไตล์ของคุณคุณต้องรู้ว่าสไตล์ของคุณมันเป็นยังไงจริงๆอ่ะคุณถึงจะเล่นแบบนั้นนะฮะไม่ต้องเล่นตามผมนะคือแบบความถนัดของคนมันต่างกันไง นะครับคุณต้องทำแบบนี้นะฮะ ก็ ตำแหน่งอิสระ ส่งบอลแบบเสี่ยงก็คือแบบผมผมเน้นให้กองหน้าหาช่องมากนะฮะเปิดบอลก็ระยะไกลผมเขาทำรอบคอบ ก็ผมเน้นให้เตะนักเตะกองกลางมันวิ่งขึ้นไปทำประตูด้วย นะผมชอบลักษณะแบบนี้ นะฮะ เพราะว่ากองหลังผมแต่ละคนนี่คือแบบคือแบบมันเหลือกองหลังแค่สองคนก็มีนะผมก็คุมคุมกองหลังผมได้ผมชอบคุมกองหลังไงคือผมเป็นไปมาผมไม่ชอบเล่นหลังห้าเลยนะตั้งแต่เล่นแผนนี้ได้เนี่ยคือแบบมันถึงดาวทอง เอ จริงๆอ่ะหลังสี่ก็ได้นะไม่เป็นต้องหลังห้านะฮะก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ กดดันเป็น pressing กดเอ่อการโดดดันนะดูดันไปแบบกดดันนะฮะการไล่บอลทิ้งระยะห่างครับผมการป้องกันเป็นอิสระ นะของทีมเป็นแบบป้องกันนะฮะ โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าทุกคนคงจะพอใจกับ แผนนี้นะฮะ เพราะว่า คือผมประสบผลสำเร็จแล้ว และ ต่อไปคงจะเป็นคิวของพวกคุณบ้างนะฮะ และผมคิดว่าความรู้และสิ่งที่ผมศึกษาพยายามศึกษามาเพื่อคุณ ผมคิดว่ามันคงจะตอบสนองกับคุณนะฮะ ผมอยากให้คุณได้ทองทองเอดาวทองเอทุกคนเลยนะ แล้วเรามาเล่นดาวทองเอด้วยกัน ครับ โอเคนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็ใครถ้ามีถ้ามีพวกแผนให้ผมรีวิวหรือว่าการนักเตะ แล้วช่วงนี้ผม จะจะโพสในเพจแล้วว่าลองเล่นกระชับมิตรกัน นะฮะครับส่วนกติกาก็ยังไงยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีขอลองทำซีรีส์นี้ไปก่อนนะฮะ และดาวทอง A ผมคิดว่าทุกคน คงจะต้องได้นะฮะ เทคนิคที่ผม บอกทุกท่านไปมันเป็นเทคนิคที่ใช้ได้แน่นอนครับผมเพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้มานั้นผมเอาออกมาให้ทุกท่านดูแล้วในคลิปนี้นะครับโอเคนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ดาวทอง A กันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ